โอเค แบบนั้นเราไปเล่นเซิร์ฟอื่นดีกว่า โอเค yes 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 ดำดำดำ yes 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 ดำดำดูแบบแนวนั้นไปก่อน ไอโม <laughs> แฟตตี้ฟัตเบอร์โอ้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 อันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะ ค้นหา แบบที่จะถอยคลิป ง่ายๆมันควรลงตั้งแต่ 10:30 น.แล้ว แต่มันไม่มีวัน ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ลง2คลิปเลย โอเคนะ ผู้เล่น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  หัวฉันหัวฉันหัวฉัน ฉันอยากบทที่1ห่ารับเลี้ยง เดี๋ยว What สิ่งที่หลุมแปลก ฉันไม่เคยเห็น คุณอยากรู้ไหมฉันจับมา อะไรอ่ะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะเร็วๆพวกเรา และพวกเราแยกตัวกันด้วย Backroom Backroom มันต้องมีของดิ ไม่อยากตายก่อนนะ ไม่เอานะ รีบไปรีบไปรีบไป อ้าว ผมไม่ใช่คนขี้ขลาดจริงๆนะครับ ผมวิ่งเพ่นเลยครับงานนี้ อันนี้ เออกุญแจเหลืองฮะ เราต้องดูดีๆนะ เอากุญแจชมพูจากรอบเมื่อกี้มาขายได้ปะโอ้ให้เล่นแบบมืดๆก็ตายก่อนดิอันเนี้ย เฮ้ย ตัวแดงตรงนี้จะจดจำไว้ที่ดูอยู่อ่ะจำให้ผมด้วย เฮ้ยไปสิ มันติดอะไรอ่ะ เดี๋ยวทางนู้นทาง เฮ้ยพวกเอาไปจอบหน้ามันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่ ไม่เอาสิ อุตส่าห์จะรอดอยู่แล้ว อะไรเนี่ย2 4 6 คน บทหนึ่งดีกว่าบทหนึ่งง่ายง่ายเอาบทนี้ก็ได้บทนี้ก็ได้ บ้านแม่ บ้านแม่เขื่อเขื่อ เขื่อเขื่อเขื่อค่ะ AI AI จะได้มีพวกช่วย บ้านหวานแม่ อะไรวะ ในที่สุดฉันก็กลับ เดี๋ยวใครอะ ฉันหวังว่าแม่ ฉันกำลังจะเล่น ตุ๊กตาหมี คุณอยู่ที่ไหนแม่ ไม่อยากตายเหมือนรอบเมื่อกี้นะเป็นคนสุดท้ายด้วยมันโคตรแย่ โอเคแบบนั้น คานดีกว่า คานตรงนี้น่าจะปลอดภัย จริงๆนะ ให้ฉันขออยู่ด้วย ฮึบ ไอ้ เวนบันไล ไอ้เวนบันไล เอ้ยยังไม่ได้ทำมันเลยเลยอ่ะคุณเจอคุณเจอคุณเจอ สมควรแกล้งมันกลับเลย เก่งเลยเก่งเลยเก่งเลยจอดกลับมาทางนี้เลย แจน้ำเงินน่ะ เอา ไอเวนเอ้ย อะไรเนะเล่นสองคนเหรอ2 4 6ก็ยังมี6คนนะ รอใหม่ในหนึ่ง เอา เลิกแผนที่ บทหนึ่งเลยขี้เกียจอ่านอ่านคอยอ่านนะคอยอ่านคอยอ่าน ผู้เล่นผู้เล่นนะ เล่น บ้านหวานบ้าน โอเคต้องอ่านให้ทัน ฉันในที่สุดฉันก็กลับบ้านได้แล้วไอ้แบบเนี้ย นั้นทั้งหมด ฉันหวังว่าแม่ของฉัน ฉันกำลังจะเล่น เอ้ย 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 คุณอยู่ที่ไหน โอ้ยยยย ให้ลงแบบนั้นละ
จานเนี่ยข้าวครัวเลยนะ
คนตายละ ตอนนี้มีคนตายละ เอาพวกเอาของไปหมดเลยโอ้ห้องพี่สาวเลยเนาะ พี่สาวน้ำหวีนเลยเนาะพี่สาวน้ำหวีนเอ้า กุญแจม่วงกุญแจม่วงกุญแจม่วง นี่กุญแจน้ำเงินใช่ปะ นี่กุญแจชมพู ทางไหน ใครบอกวะ ไป เดี๋ยวปฏิสัมพันธ์ คืออะไร มันคืออะไร โอ้โอ้โอ้ไม่ เองตัวปัญหาที่ทำให้ฉันตาย ใครวะเมื่อกี้ เองคือตัวปัญหาที่ทำให้ฉันตาย ไอผมขาวงอก ไอโจโจ้ไม่ใช่ดิ ไอโกโก้แฮ่ไอโจโก้ โจโก้ ไอโจโก้มึงไม่ต้องแอบเลย เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก เรียกรปภมันตกเองเลย โอ้เยอะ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 โว้เยอะโว้เยอะโว้ อย่ามากเอ็งปล่อยให้ทุกคนตาย กุญแจน้ำเงินก็อยู่ชั้นบนน่ะ เออ โอเค ย้อนกลับดีกว่า เฟเดฟาเด คุณเจอบทที่สอง ไม่ไม่ไม่พิซซ่าดีกว่า เป็นพิซซ่าดีกว่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืน อย่าฝืนให้ฉันเป็นดีกว่าอย่าให้ฉันเป็นให้ฉันเป็น อย่างนี้ ไม่ต้องมาฝืน ต้องให้ฉันเป็น ให้ฉันเป็นเข้าใจไหม ให้ฉันเป็น ปฏิสัมพันธ์ นี่คือกุญแจน้ำเงิน กุญแจน้ำเงินจะอยู่โซนนี้ คือใคร เอากุญแจน้ำเงิน เอากุญแจชมพูก่อน กุญแจชมพูจะเปิดห้องนี้ โอ้ กุญแจขาวจะเปิด ทางห้องเดี๋ยว เอากุญแจขาวอยู่ทางห้องนี้ มีอะไรไหมในห้องเนี้ย นอกจากทางหลบหลีก ทางกุญแจเขียว กุญแจม่วงล่ะอยู่ไหน กุญแจม่วง กุญแจม่วง อยู่ไหนนะ ขอดูก่อน มันเฝ้าไหม ใช่ใช่ ตรงนี้เฝ้า ชัวร์ ปฏิสัมพันธ์ดูนี่ เจ้าประตู แต่ยังไง สามารถลงมาได้ แต่ฉันก็จะตาย เฮ้ย มันไม่เห็น มันไม่เห็น มันไม่เห็นฉัน มันไม่เห็นฉัน โอ้ไม่ มันเห็นฉัน ไอ้เวร ตกกุญแจม่วงปลดล็อกแล้วเหรอ เอ้า เหลือแค่เพียงคนเดียว เจ้าหมาน้อย เจ้าต้องช่วยได้ เดี๋ยวฉันส่งพลังเกอให้เลยนะ จบ